วิธีบ่มกล้วยให้สุกเหลืองสวยงามนะคะ แล้วก็เคล็ดลับนะคะ ตอนที่เราตัดกล้วยมาจากต้นเนี่ย เราจะมีเคล็ดลับแบบไหนที่ทำให้กล้วยนะคะ ลูกกล้วยเนี่ยเต่งตึงสวยงาม เวลาลูกกล้วยเต่งตึงสวยงามนำไปบ่มก็จะสวยนั่นเอง เป็นเคล็ดลับของคนสมัยก่อนเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ ค่ะ วิธีง่ายๆเลยเมื่อเราตัดโตเอ่อตัดกล้วยนะคะ มาจากต้นเนี่ย ขั้นตอนแรกเราจะนำไปแช่น้ำไว้ค่ะ เพื่อนๆคะ อันนี้แค่เลเคยเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วเวลาคนสมัยก่อนอ่ะเขาตัดกล้วยเขาจะไปแช่น้ำไว้แบบนี้ทั้งหมดหนึ่งคืน สาเหตุก็เพราะว่าเขาจะทำให้ลูกกล้วยเนี่ยมีความเต่งตึงนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับของคนสมัยก่อนเลยนะคะ แช่น้ำไว้ทั้งหมดหนึ่งคืน เมื่อครบเวลาหนึ่งคืนแล้วนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่าลูกกล้วยเนี่ยมันดูเต่งๆดูตึงๆลูกใหญ่ๆมากกว่าเมื่อวานตอนที่เราเอาไปแช่เนาะนี่แหละค่ะเป็นเคล็ดลับของคนสมัยก่อนที่สามารถใช้ได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะก็นำกล้วยขึ้นจากน้ำได้เลย ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเอากล้วยไปแช่น้ำหนึ่งคืนแล้วเนี่ยกล้วยมันจะเน่านะคะ มันจะไม่ได้เน่าเนาะเพราะเราแช่ไว้แค่หนึ่งคืนไม่ได้นานอะไรนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มบ่มกล้วยกัน แค่เลไม่มีกระสอบป่านก็จะใช้วิธีการบ่มในกระมัง วางใบขี้เหล็กรองใต้ก้นกระมัง จากนั้นก็ใส่กล้วยลงไปนะคะ ใบขี้เหล็กนะคะจะช่วยเร่งการสุกของกล้วยได้ ถ้าใครไม่มีใบขี้เหล็กนะคะ นอกจากใบขี้เหล็กที่สามารถบ่มกล้วยได้แล้ว ใบสะเดา ใบมะยม ใบจามจุรี ใบกระถิน ใบมันสำปะหลัง ใบยอ ใบมะขาม ก็สามารถบ่มกล้วยได้เช่นกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำใบขี้เหล็กที่เหลือนะคะ มาปิดบนกระมังกล้วยให้มิดเลยค่ะ จะใช้ผ้านะคะปิดปากข้างบนไว้อีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ จากนั้นก็บ่มไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันกล้วยของเราก็จะสุกเหลืองดีสวยงามเลยนะคะ ค่ะ ในระหว่างที่เราบ่มอันใหม่อยู่นะคะ เดี๋ยวแค่เลจะให้ดูอันเก่า อันนี้แค่เลบ่มไว้สองวันแล้วจะเหลืองสวยแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ วิธีง่ายๆเคล็ดลับของคนสมัยโบราณ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ